ทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 1 วงเล็บ 1 หมายถึง การแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น
ฉันเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ พี่คนนึงจบเกียรตินิยม โปรไฟล์ดี ประสบการณ์สูง ส่วนอีกคนไม่จบแม้กระทั่งม.6
เดี๋ยวถ้ายังไงทางเราจะติดต่อกลับไปนะครับ เชิญคนต่อไปครับ
และนี่คือสิ่งที่ฉันเห็น
สวัสดีครับ
คุณอาฝากมาให้ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็เริ่มทำงานกันได้เลยนะครับ พอดีพี่ได้งบมาล้านหนึ่ง เดี๋ยวไงเอาไปทำโรงทาน พี่ฝากให้จัดการให้ด้วย
พ่อฉันให้มาล้านหนึ่ง จ่ายแม่ครัว 920,000 คิดเป็น 92% ส่วนต่าง 8% พ่อทำโรงทานทุกเดือน 12 คูณ 8 เท่ากับลูกน้องเอาไป 80,000 ต่อเดือน 960,000 ต่อปี เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติจริงๆเหรอ
พาลูกสาวมาสมัครเรียนครับ นักเรียนดีเด่นตอบคำถามวิทย์คณิต ศิลปะ ลำดับที่ 1 ตั้งแต่ป.1 ถึงป.5 5 ปีซ้อนครับ
คือคงไม่ต้องถามนะครับว่าที่นี่เขาอยากรับน้องเชอหรือเปล่า ต้องถามน้องเชอมากกว่าว่าอยากเรียนที่นี่ไหมครับ
เฮ้ยจะเข้าม.1แล้วอ่ะเราอยากเรียนต่อห้องพิเศษอ่ะ แต่มันจำเป็นต้องใช้เกรดวิชาในอดีตของครูจิติ แต่ตอนเนี้ยเหรอทำไมก็ไม่ผ่านอ่ะทำไมดีวะ แกลืมนักเรียนดีเด่น5 ปีซ้อนได้ไงวะ เฮ้ยเชอมีเรื่องให้ช่วยว่ะ
เรื่องอะไรอะ
ถ้าแกทำให้เราผ่านการสอบของครูจิติทั้ง3วิชาได้ เราจะให้แกวิชาละ30,000 บาท เรามีเพื่อนอีก7 คน
630,000พวกแกเคยได้ยินปะว่าเวลามันย้อนกลับมาไม่ได้ เราจะใช้สัญลักษณ์มือแทนโค้ด ข้อกอหมุนปากกา ข้อขอจิ้มโต๊ะ ข้อคอเท้าคาง ข้องอเขย่าขา เราจะเริ่มบอกโค้ดเมื่อเข็มยาวชี้ที่เลข10ฉันจะให้รหัสโค้ดโดยเริ่มข้อแรกที่ 9:10 น.และสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราก็คือที่หนึ่งในวงการการศึกษาต้องเป็นของเรา เราต้องเป็นคนเลือกโรงเรียน ไม่ใช่โรงเรียนมาเลือกเรา เย้
ทั้งหมดเริ่มทำข้อสอบได้
ฟ้าเป็นลูกคนรวย บ้านขับรถหรู แต่ไม่มีความรู้ในสมอง
เฮ้ยได้คะแนนเต็มแล้วอ่ะ เราไปจองทริประยองแล้วนะแก วันไหนอะแก เฮ้ยคุณรู้ได้ไงวะ
เออ นั่นดิ เอาไงวะเนี่ย ถ้าพวกเราตกหมดแล้วแกจะรับผิดชอบยังไง เอาเงินคืนมาเลย
เออ เราใช้เงินหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะ หาตังค์มาคืนเราเลย
แล้วแกไม่คิดเหรอว่าแกก็มีส่วนที่ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน
ทางโรงเรียนได้ข้อตกลงแล้วว่า เราจะปรับตกในรายวิชาคณิตศาสตร์ในเทอมนี้ และให้ทำทัณฑ์บนไว้ก่อน ซึ่งความจริงแล้วความผิดของน้องเชอจะต้องพักการเรียน1เทอมหรืออาจจะต้องซ้ำชั้น1ปี แต่เนื่องจากน้องเชอเป็นเด็กที่มีความประพฤติดี สร้างชื่อเสียงให้กับทางโรงเรียนมาโดยตลอด และไม่เคยทำความผิดมาก่อน ทั้งยังสร้างคุณประโยชน์ให้กับทางโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจึงพิจารณาให้น้องเชอได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
เชอรี่
ครู
ทำไมไม่เข้าโรงเรียนล่ะ
หนูละอาย หนูไม่อยากเจอใคร หนูกลัว
ใจเย็นๆ ไม่ต้องกลัวนะ ครูอยู่นี่แล้ว ในเรื่องที่มันเกิด เธอรู้ใช่ไหมว่าการทุจริตมันตัดอนาคตเธอแค่ไหน ผู้ใหญ่บางคนเราดูเป็นเยี่ยงได้ แต่อย่าเอาอย่าง น้ำในโลกอ่ะ มันมีทั้งสีดำและสีขาว ถ้าการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เราเห็นว่าคนนั้นอ่ะ มันเป็นสีดำอยู่แล้ว เรายังอยากไปเป็นน้ำสีดำในสังคมอีกเหรอ ทำไมเราไม่เพิ่มน้ำสีขาว ในเมื่อเราเองยังชอบน้ำที่สะอาด มาเพิ่มสีที่มันถูกต้องให้สังคมดีกว่าไหม เพราะเราเท่านั้นที่จะเป็นคนเลือกเอง สิ่งที่ผิดไปแล้วมันกลับไปแก้อะไรไม่ได้ แต่หลังจากนี้ต่างหากล่ะ เราพร้อมที่จะแก้ไข ปรับปรุง และเริ่มต้นใหม่ไหม เพราะโอกาสมันอาจมีไม่มาก เริ่มใหม่นะเชอรี่ ครูอยู่ตรงนี้แล้ว ไป เข้าโรงเรียนกัน
ขอบคุณนะคะครูที่ให้โอกาสหนู และหลังจากนี้ หนูจะทำสิ่งที่ถูกต้อง
โทษนะคะผอ.โกงปะคะ